สวัสดีครับผม วันนี้
สวัสดีครับ
พบกับรายการยุ่นเลทะเลใจครับ
ยุ่นเลทะเลใจกันเหมือนเดิมในตอนเช้าวันนี้กี่โมงแล้วพี่
น่าจะเจ็ดหกเจ็ดโมงครับ
หกโมงเช้ายัง
ยังไม่เจ็ดโมงด้วยซ้ำ
ประมาณนั้น ครับวันนี้ก็เป็นคิวสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ย้าย location กันมาบอกได้ไหมว่าที่ไหน ที่สวนสยามนะครับ
บอกไปแล้ว สวนสยาม
เอาบอกไปแล้วพี่เอาจริงๆก็คือไม่น่าจะมีเวลามาเล่นอะไรในยุ่นเลมาก
ใช่เพราะว่าถ่าย outdoor เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้า
มีแค่ซีนเดียวที่ถ่าย indoor
มี ซีจี ด้วยครับผม
อ่า ด้วยไม่เหมือน indoor เลยด้วยซ้ำ
อ๋อโอเคครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีเกมให้เล่นแต่ว่ามีทีมงานมีภารกิจให้หนึ่งภารกิจ
มีภารกิจด้วยเหรอครับ
ค่ะนั่นก็คือ
คือ
วันนี้จะให้เลี้ยงยัยน้องหนึ่งวัน
เลี้ยงไงน้องแล้วในน้องไม่ต้องเข้าซีนเหรอ เอาไม่มีแล้วเหรอน้องหมดคิวแล้วเหรอเราเนี่ย
ทีมงานเลี้ยงก็ได้แล้วแต่
แต่ต้องบอกให้ดูแดง
งั้นพี่เกดผมฝากยัยน้องวันหนึ่งได้ไหมครับ อ่ะพี่ยุ่นเดี๋ยวซีนแรกผมก่อน
อ๋อโอเคเดี๋ยวผม
โอเคครับงั้นผมขอไปแต่งหน้าก่อนฝากยัยน้องไว้กับพี่ยุ่นนั่นเอง
ได้ครับจะเลี้ยงดูอย่างดี
บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมไปอ่านบทรอก่อนนะครับเดี๋ยวพายัยน้องไปอ่านบทด้วยเพราะวันนี้
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดมากฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดลามฉันได้แต่มองเธอในรูปภาพฉันเองที่ทำให้มันยุ่งยากฉันเลยคิดถึงเธอจนแทบคลั่งฉันเลย
โคตรเยอะ ไป ช่วยผมอย่างครับ ฝากเลี้ยงน้อง
โอ้โห
ยัยน้องหน่อยยัยน้อง
ได้ครับ
ต้องเลี้ยงดีๆนะฮะ
นี่ละ
อย่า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 จับแรง
คืออะไรสองของสมหน้าคุณ
ไม่ใช่ครับเป็นลูกของผมกับทะเลครับ
ลูกของผมกับทะเลครับผม
เฮ้ยหวานมะเนี่ยแล้วฝากพี่ดูแลแล้วลูกเจ็บขึ้นมาทำไง
ต้องดูแลดีๆครับ
ต้องดูแลดีเดี๋ยวไป
แต่ผมดูแบบนี้ฮะ
ดูยังไงบ้าง
อ่านดี
โอเคโอเค ว่าทำได้ดีกว่านี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูแลเอง
โอเคครับ
โอเคโอเค
พี่นนท์ครับ
ครับผม
วันนี้ผมออกแดดเยอะเลยอะ
อ่า
ต้องทาครีมกันแดดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยครับตัวไหนครับ
ก็จะเป็นตัวเนี้ยเลยอ่ะจริง
ตัวนี้ฮะ อ๋อโห เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
อืม
หน้าไม่ดำละ
ใช่จริงๆแต่ว่าบอกว่าใช้ดีมากเลยนะ
ใช่ครับผมเอาแบบโบกหนาๆเลยนะฮะ
อ่าได้เลยแดดก็ไม่ต้องกลัวกันละ
ใช่ครับลุยทั้งวัน
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ฉันจะเก็บแก้มที่ป่องป่องเอาไว้รอให้เต้าเข้ามายิก
รู้ได้ไงมันขอสีขาว
พี่บอลชอนครับ ขอเลี้ยงหน่อย
ได้ครับ ยังไงหัวเลยดิมันหัวดิดิบอกแล้วอยู่ไม่สุขหรอกหืม อุ้ยมันเป็นรอยฟันอ่ะ อุ้ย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 มันไปหาผู้ชายอ่ะพี่น้องหาผู้ชาย ผู้ชายไม่เล่นด้วยเลย คืน ฝากยัยน้องไว้ เดี๋ยวไปชีด่า
มีไวรัสที่ชื่อไอต้าวอาการมันคือ
ขอได้ไหมเนี่ยชอบอ่ะ
ไม่
ไอ้ไอ้น้องร้อง
กินให้หน้าฉันใหญ่
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง นั่งในนี้นะลูก
มึงเอาลำโพงมาหน่อย
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เย้
ไม่กลัวลูกไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว อยู่กับแม่แม่เขาก่อนนะลูกชื่อนี้ สามขวบละสามขวบแล้วเหรอเดี๋ยวดูแลให้นะมันแดนอ่าโอเค โอ้ยไม่ร้องสิไม่ไปแป๊บเดียว
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดมากฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดพลามฉันได้แต่มองเธอในรูปภาพฉันเองที่ทำให้มันยุ่งยากฉันเลยคิดถึงเธอจนแทบคลั่งฉันเลยเอาหัวโขกฝาห้องบ้างทำเป็นเล่นตัวเธอไว้หน้ากันสุดท้ายไม่มีเธอ มีไวรัสที่ชื่อไอ้เต้าอาการมันคือตัวฉันนั้นต้องปวดร้าวเวลาที่เห็นคนเดินกุมมือ
ไหน
แล้วฉัน
แล้วหนูให้กำลังใจ คุยเร็วคุยกับตาลุงหน่อย
ยัยน้อง
ยัยน้องยัยน้อง
กล้าไม่ตอบอ่ะ ยัยน้องมาให้กำลังใจครับ เฮ้ยผมยาวแล้วเป็นซีนที่ผมติดเกาะนะฮะแล้วก็ผมยาวไว้หนวดทรงเหมือนยัยน้องเลยฮะอีกแป๊บเดียวผมก็จะยาวละ อุ้ย แต่บทยาวกว่ายาวกว่าผมอีก ก็ทะเลไปถ่ายครับผมก็เลยต้องอาสาดูแลยัยน้องเองครับ
ทำไมมีแต่คนทำลาย
ล้มน้องล้ม ใครอะ
ยังไม่ทิ้งลูกใช่ไหม
ยังนะดูแลรอมันกลับมาเลี้ยงลูกคนเดียวรอมันกลับมา เลี้ยงลูกคนเดียว รอมันกลับมา นมก็ไม่มีให้กินนมหน่อย
นี่คือแรงบันดาลใจอะไรกับฉากนี้ครับ
หยุดแล้วหันมามองป้าย
ชอบเมื่อเมื่อก่อนชอบคาราคาราโอเกะก็เลยคาราโอเกะสมัยก่อนจะมีแบบ เอ็ม วี แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงเหมือนกันก็เลยกลับมาให้ดู บอกเลยว่าปังมากดูปังหลาย
เล่นช้าๆเล่นช้าๆ
ปังหลายพศ
อันตราย โรคระบาด ทำใจฉันแทบวอดวายฉันกลัว โรคร้าย มีไวรัสที่ชื่อไอต้าวอาการคนเดินกุมมือแล้วฉันต้องเศร้าขอเธอช่วยบินกลับมา ไม่รู้เธอ มองเห็นฉันบ้างไหม ฉัน กินให้นะ
เนี่ยช่วงนี้มันร้อนซับหน้าหน่อย เหงื่อออก เติมเติมซับหน้า
ได้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะนักแสดง แรง
ทำงานอยู่
แก้มที่ปองปอง
อ้าว
ไม่ได้คุยจริงๆอ่ะ มันเป็นแค่ครึ่งหนึ่งตอนเนี้ยมันมันพลังมันอยู่ข้างในมันไม่ได้ออกมา
อยากก่อนแหละจริงๆแล้ว ที่มึงห้ามที่มึงอะไรอยากอยากตัวใกล้ๆชิดนั่นแหละ
เอ้าอยากไปดิ
เอออยากอยากอยากตัวเข้าไป
มึง มึงเนี่ยกูบอกมึงอีกทีเนี่ยมันคือเล่นทั้งตัวเว้ยตอนนี้
มีไวรัสที่ชื่อไอต้าวอาการมันคือตัวฉันนั้นต้องปวดร้าวเวลาที่เห็นคนเดิน
หันมาเจอเขาดุนะ
นี่
ค่ะบอส
ไม่ได้เรื่อง
ขอโทษค่ะบอส
เฮ้ย
เรานวดดีๆมันต้องนวดยังไงคะ
มานี่เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง
ช้าๆเดี๋ยวคุณนวดออกอีกหมุนแล้วนะ
หมุนมาแล้วนี่ ยกขาขึ้น
ขวาค่ะ
ยกขาขึ้น
จะดีเหรอคะบอส
รอให้เต้าเข้ามาหยิกแก้มนี้ แต่เธอไม่เห็น
พักเที่ยงแล้วครับผม
เหนื่อยไหมครับ
อ๋อกำลังดีครับไม่เหนื่อยมาก พักเที่ยงกินข้าวแล้วครับ
พักกี่นาทีเองพี่
สิบห้า
รีบกินนะ
เร็วไอ้น้องด้วย
หิวข้าวไหมนะฮะ
อ่ะป้อน
ข้าวข้าวเหนียว
น้ำปลา
พอให้น้องนั่ง
เรารีบกินเร็ว
นะกินก่อนนะครับมีเวลาสิบนาที
พายัยน้องไปเดินเล่นครับ พาไปหา พาไปหายัยน้องอีกคนนึง
อะไรปะเนี่ย
พายัยน้องมาหา
สู้สิวะอีหลี
สู้สิวะอีหลี ยายน้องเลิกความ
อยู่กับยายก่อนนะ พอแล้ว
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ฉันจะเก็บแก้มที่
ป๊าพี่ช่วยด้วย
ขอขอบใจเพื่อนทุกคนที่หวังดีกับกู
มันมาอีกแล้ว
รักพี่ปะ รักพี่ปะ
รัก
เป็ดรักพี่ไหม
หมู
กูเล่นคนละคนละตับอยู่
หมู
เห็ด
ไม่หมู
อ๋อ
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
วันหนึ่งเมื่อคุณได้เจอคนที่ใช่เมื่อเขาเป็นใครคนเขาติด
ลาบอกคนดู
เห็นคุณ
รัก พี่ ไม่มีบอลช่วยห้ามด้วย รักค่ะรักค่ะ
ทำไมพี่ไม่ถึงหน้าน้องพี่
ก็ก็พุงพี่ติดแขนหนูหน้าพี่จะถึงหนูได้ไง หัดรถแบบข้าวแมวก่อนนะพี่ลองก่อนลองแบบ
อย่าก้าว
แล้วมึงข้าวแมวแล้ว เจ็บกาม กูซะแรงเลย
โบ
มา
มาต่อมาต่อ
พี่บีโบ ต่อต่อที่
ต่อบท
มองเห็นฉันบ้างไหมฉันกินให้หน้าฉันใหญ่กว่าใครรอให้เต้าเข้ามาหยิกแก้มนี้ แต่เธอไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ฉันจะเก็บแก้ม
เกาหัวแกก
ไอ้น็อตมีอยู่ปะวะทำไมเงียบจังอะ
อยู่ครับ
แล้วก็
ปั้นฉี่ไปเถอะ ไม่ต้องคิดถึงเขาเนาะ
เว้นเป็นทายไหม
ใจ ขาดเดาไม่ได้เลยสบายดีไหมบนโลกของฉัน อันตราย โรคระบาด ทำใจฉันแทบวอดวายฉันกลัว โรคร้าย มีไวรัสที่ชื่อไอเต้าอาการมันคือ
เดี๋ยวมานะคะพาน้องไปเดินเล่นก่อน น้องน่ารักไหมคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องตากล้องน่ากลัวใช่ไหมลูก ตากล้องน่ากลัวใช่ไหมโอ้โหอย่าไปมองอย่าไปมองอย่าไปมอง เอ้ยอย่ามองน้อง ดูพี่เขาด้วย ดูพี่เขาด้วย
ลูกไปไหนครับพี่ โอ้ทิ้งไปแล้วฮะ หยอกๆไม่ได้มีคนดูแลไม่ได้ดูแลเลย ไม่ไหวจริง
มาด้วยกัน
จะพูดมากฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดลามฉันได้แต่มองเธอในรูปภาพฉันเองที่ทำให้มันยุ่งยากฉันเลยคิดถึงเธอจนแทบคลั่งฉันเลยเอาหัวโขกฝาห้องบ้างถ้าไปเล่นตัวโถไอ้หน้างังสุดท้ายไม่มีเธอที่อยู่ข้างข้างมีไวรัสที่ชื่อ
โอ้ น้องหล่นเลยอ่ะ
นั้นต้องปวดร้าวเวลาที่เห็นคนเดินกุมมือแล้วฉันต้องเศร้ามันเหงาหัวใจ
พาลูกมาเที่ยวสวนสนุกครับ
Oh I miss you ไม่รู้เธอมองเห็นฉันบ้างไหมฉันกินให้หน้าฉันใหญ่กว่าใครรอให้ตามเขามาหยิกแก้มนี้ แต่เธอไม่เห็นก็ไม่เป็น
เสร็จแล้วเนาะที่นี่ข้างในนี้ใช่ไหมพี่
เสร็จแค่ช่วงเช้า
ครับเรามี
และเย็น
เหมือนตอนเที่ยงฮะเรามีเวลาสิบห้านาทีในการกินข้าวนะครับผม
ใช่ครับ
ก็ไปกันเลยดีกว่าเนาะ
เอาน้องเอายัยน้องไปด้วยอ่ะลากไป
ไปน้อง พี่ลากไปเลย
พี่เหรอ
อ่า ลากไป
ไป
เฮ้ย ดีดี
ไอต้าวอยู่แห่ง ใด คาดเดาไม่ได้เลยสบายดีไหม บนโลกของฉัน อันตราย โรค
จบแล้วครับวันนี้ ไม่มีใครดูแลยัยน้องเลยอ่ะ
เราไม่ว่างอะพี่วันเนี้ย
เนาะก็เราทำกันเต็มที่เนาะ
เราเพิ่งถ่ายซีนสุดท้ายเสร็จกันไปครับผมด้วยความดราม่าฮะใช่ไหม
น้ำตาท่วมเลย
ครับผมเห็นพี่ร้องไห้ด้วยนะ
ยัยน้องก็น่าจะดูอยู่ไกลๆ
ยัยน้องก็น่าจะเศร้าจากไกลๆใช่ไหมฮะ
อืม
อืม ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามยัยน้องแล้วก็พวกเราสองคนนะครับในซีรีส์เรื่อง YYY มันฟินนะนะครับผมใช่ไหมพี่ยุ่น
มันฟินนะ ใช่ครับผม
ทาง ไลน์ ที วี นะครับผมทุกวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับผมคือเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจทำกันมากเลยนะ
ตั้งใจมากเลยครับผม
ผมไม่เคยถ่ายซีรีส์อะไรที่บทยาวขนาดเรื่องนี้มาก่อน
และเยอะขนาดนี้มาก่อนและ
และชุดเยอะเท่าเรื่องนี้มาก่อน
มาราธอนมาก
แค่วันนี้ก็เกินยี่สิบชุดแล้วใช่ไหมพี่สำหรับพวกเราสองคนอะ
โอ้ยน่าจะเกินอะ
คนละครับผม
คนละนะคนละไม่ได้ว่า
แต่จะบอกว่าเรื่องนี้เราเสีย
โดยเฉพาะคุณ
แต่คุณเมื่อกี้ผมก็เห็นน้ำตาไหลนะตรงเนี้ยตรงนี้เลยประมาณห้านาทีที่แล้วเนี่ย
รอ
รอดูกันได้ครับผมทุกอารมณ์แน่นอน
ทำเต็มที่ครับ ใช่ครับ
ครับผมงั้นวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ
แทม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 
ไอต้าวอาการมันคือตัวฉัน